สวัสดีค่ะ วันนี้มากินส้มส้มตำส้มตำป่าไม่ชวนบี้อีกี่กันนะคะ มาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
โอ้ยเฮียโดนคอกู
ๆมามาตากูบ้าง
อืม
กูยังไม่ยังไม่ได้สัก
เร็ว
ยังไม่ได้สักอันเลย
อืมเอาเคย
ไอ้เฮีย
อืมจะหมดแล้วอะ
นะ นี่กรอบอะไม่ใช่เส้นนะฟันกูแตกไอ้เหี้ย สงสารหอย นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะกินน้ำไม่บอกอีกี่
เดี๋ยวพี่เมย์เช็ดแม่งเลยที่
อ่ะ อาซีฝากมาบอกนะคะกินกินอะไรวะ กินมะเขือมะเขือเทศโดยไม่บอกพี่กี
นี่นะคะพี่อาซีบอกว่า ให้หนูอ่ะป้อนพี่อาซีฝากถึงพี่ก๊อฟ
อาซีละป้อนอร่อยมากค่ะเดสคือ
ไม่เอาปัน
signature ของทางกี
จะหมดแล้วอะอร่อยอะ ยังไม่อิ่มเลยนะกูพูดจริง
รู้สึกรู้สึกกูกินน้อยอ่ะ
เออ ไม่มีคนกินเยอะไหวสิอะ
ไอ้อีกรอบๆเลยค่ะ
จมูก ไม่ใครช้อนละ
ไม่สงสารเพราะไม่อยากตัดตลาด เรากินส้มตำเผ็ดๆแล้วมันมีปลาร้ามันรู้สึกแบบจะอ้วกอ่ะกูนะ
ไอ้พี่อาซีแบบเป็นจัดอะ
กูไม่ตรงเลยไอ้เหี้ย กูหน่อยละ
มันขยับไปไหนดิ
กูหน่อยแล้วไม่มีอะไรให้กูแดกเลย
อืมกล่องกูอะ
เห็นหน้าแต่อาซี
ไอ้กูลง YouTube ไง
กินน้ำไม่แบ่งอีกีเอ้ยไม่บอกอีกี
มาเด้อพี่น้อง น้ำจากริมทาง
ริมโขงค่ะ
ดูได้ไง
กินหอยอีจูน
ไปกลับมาจริงเลยเนี่ย
มึง กินหอยอีจูนโดยไม่บอกพี่กี
ไปดำๆเลยค่ะทีนี้
อืม กินหอยอีปิน เฮ้ย ไม่ดิ กินหอยพี่โดยไม่บอกอีปิน
นี่นะคะไอจูนบอกว่าหอยพี่กีกินหอยพี่กีโดยไม่บอกโดยไม่บอกอีปิ่นโอ้ยเฮียหยุด แซ่บมาก
ถ้าไอปิ่นมีโทรศัพท์นะ
เอารองเท้ามา เอาถุงเท้ามาเช็ดพื้นโดยไม่บอกพี่กี
ถ้ามีไอปิ่นไอปิ่นอะกินชอบแน่ไอปิ่นชอบ เวลามันกินส้มตำมันชอบกินเนี้ย หรือกินอะไรพวกนั้นมันก็กินเนี้ย
หอย
กินเหมือนคนดัง
อ่ะอ่ะไอจูนละป้อนหอยพี่กี
เค็มเค็ม
เค็มมากอีเหี้ย